ครับตอนนี้ก็ สาวงามชาวไร่ก็กำลังเดินนะครับเอากระติบข้าวเพื่อไปส่งชายหนุ่ม ครับกำลังเดินอยู่นะครับเดินก็ไม่ถึงสักทีครับไร่นาได้อยู่ไกลครับ พอมาถึงพบปะชายหนุ่มก็ทักทายสวัสดี หลังจากกล่าวทักทายสวัสดีแล้วก็เริ่ม เริ่มทานข้าวเหนียวด้วยกันนะครับ ไอ้ท่านี้ไม่ใช่ทิ้งข้าวเหนียวใส่กันนะครับแต่เป็นการใช้มือเปิบครับ ครับหลังจากทานข้าวเสร็จ มือที่ เลอะข้าวเหนียวก็มาเช็ดเช็ดสะโพกนะครับ เพื่อให้มือสะอาดถูกสุขลักษณะอนามัยอย่างยิ่ง ครับหลังจากอิ่มหนำสำราญแล้วก็ท่าทางดีด้ามีความสุข แต่ดูแล้วนะครับจะสังเกตว่า หญิงสาวบางคนอาจจะแอบกินข้าวเหนียวมากกว่าชายหนุ่ม ตอนนี้ก็ยังมีความสุขอยู่นะครับ เสร็จแล้วก็ถึงเวลาที่จะกลับบ้าน ส่วนชายหนุ่มก็ก้มหน้าก้มตาทำไร่ทำสวนต่อไป อ๋อแต่ก่อนจะไป หญิงสาวจะขอมอบพวงมาลัยให้กับชายหนุ่มชาวไร่ชาวนาของเราด้วยนะครับ พี่พรทิพย์ถึงก็ติดใจจะขออีกรอบหนึ่งครับ